จ้ะพี่น้องบอกไปมือนี้เอาตอยถึงมาพาทำซอสของน้ำผัดไทยเด้อจ้ะเด้อ
Wunderschönen guten Tag, und zwar machen wir heute die Soße für das Pad Thai.
ส่วนผสมก็สิมีน้ำตาลทรายแดง
Dafür benötigen wir einmal braune Zucker,
แม็กกี้
Maggi,
แล้วก็น้ำซีอิ๊วดำจ้ะ
schwarze Sojasauce,
น้ำส้มจ้ะ
Tafelessig,
หอมทอดจ้ะ
Röstzwiebeln,
แล้วก็พริกแดงนะจ้ะ
Paprikapulver,
เพื่อทำให้สีมันงามนะจ้ะเนาะอันนี้
für die Farbe später der Soße,
แล้วก็ถั่วลิสงนะจ้ะ
gesalzene Erdnüsse,
เกลือ
Salz,
แล้วก็ผงชูรสไผอยากใส่ก็ใส่บ่ใส่ก็ปล่อยออกเนาะใส่ผงซุปไก่แทนจ้ะ
Und zwar haben wir hier ein Umami-Pulver. Falls Sie das nicht haben, können Sie auch Gemüsepulver nehmen.
แล้วก็มี น้ำมะขามเปียกด้วยจ้ะเด้อเดี๋ยวอาต้อยสิลงคลิปไว้ให้ใต้คลิปเด้อจ้ะเด้อสิลงส่วนผสมให้
Und einmal Tamarindenpaste, diese muss eingeweicht werden in Warmwasser. Und zwar alle Angaben der Zutaten stehen wie immer unten in der Infobox. Einfach reinschauen.
มาจ้ะเราจะมาเริ่มปรุงกันเลยจ้ะอาต้อยใช้น้ำ1 ลิตรจ้ะ น้ำเปล่า1 ลิตร Wasser 1 Liter โดนลูกบังคับไปเบาเยอรมันละพี่น้อง แล้วก็อันนี้จะเป็น หอมทอดหอมเจียวเนาะเอาต้อยไปปั่นอีกทีหนึ่งจ้ะ Gebratene Zwiebeln
Das sind gebratene Zwiebeln, die wurden gemahlen.
อันนี้ถั่วลิสงจ้ะ
Erdnüsse gemahlen.
น้ำตาลทรายแดงจ้ะ
Jetzt kommt der braune Zucker hinzu.
กันสักกิโลไหม น้ำตาลทรายแดง1 กิโลใส่ไปเลยจ้ะ
1 Kilo brauner Zucker.
เพราะน้ำตาลทรายแดงนี่มันจะทำให้สีเขาเข้มขึ้นจ้ะ Die macht dunkel, Farbe ein bisschen dunkel noch.
Das macht die Pad Thai-Soße dunkler.
อันนี้น้ำซีอิ๊วดำ
Jetzt kommt unsere dunkle,
5 ช้อนจ้ะ
dunkle Sojasauce hinzu, 5 Esslöffel.
แม็กกี้หรือซอสปรุงรสนั่นเองจ้ะครึ่งลิตร
Und noch einen halben Liter Maggi.
แล้วก็มี ผง ปาปริก้าจ้ะผงพริกหวานจ้ะ
Paprikapulver
60 กรัม
circa 60 Gramm.
หนูหาอะไรเคี่ยว เราต้องรีบคนนะเดี๋ยวน้ำตาลมันจะไหม้ก้นจ้ะคนไป อันนี้เราก็แต่งเพิ่มสีสันเขาเนาะให้สีสันเขาสวยจ้ะ
ใส่ปะ
เอามาใส่เอามาให้หมดเลย
เดี๋ยว
ก็ดูกันเอาเนาะอาต้อยในสูตรนี้ที่อาต้อยทำกินประจำจ้ะ ไม่เสียดาย ใส่หมด จ้ะ เราไม่ต้องไปใช้พริกแดงมาปั่นหรืออะไรเนาะใช้พริกนี่ใส่ไปต้องหมั่นคนจ้ะเพราะเดี๋ยวเขาจะ จับกันเป็นก้อนเนาะแล้วก็ น้ำส้มสายชู250 กรัม
Tafelessig 250 Gramm.
น้ำมะขามเปียกที่เราใช้400 กรัม ไอ้ก้อนนั้นนะ400 กรัมเราจะมาคั้นให้ได้น้ำประมาณ800 มิลลิลิตรจ้ะ
Jetzt kommen die Tamarindenpaste hinzu. Diese haben wir ja vorher aufgeweicht in warmem Wasser. Hier haben wir 800 Milliliter Wasser zugegeben.
แต่ถ้าใครไม่มีน้ำมะขามเปียกไม่ชอบน้ำมะขามเปียกก็สามารถเพิ่มเป็นน้ำส้มขึ้นมาอีกประมาณ250 กรัม
Wenn man keine Tamarindensoße mag, kann man vergleichsweise auch 500 Milliliter Tafelessig dazugeben. มันร้อนก่อนแล้ว
แล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะมุดดูหม้อ คนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เกลือจ้ะ เกลือเนี่ยก็จะลองใส่ไปประมาณช้อนพูนๆนี่อย่างนี้เนาะ1 2 3 3ช้อนก่อนจ้ะ ลอง ไป
Als nächstes kommt Salz hinzu, 3 Esslöffel.
แต่นักเวียคันมอนอกตัวฟูเนาะไหน แล้วก็พ่อใหญ่ชูจ้ะ ใครไม่ชอบก็ ตัดออกไปเลยจ้ะใช้ผงซุปแทนเนาะพ่อใหญ่ชูต้อยใส่2 ช้อนโต๊ะ
Und von unserem Umami-Pulver 2 Esslöffel. Wer kein Umami mag oder es nicht zur Hand hat, kann auch Gemüsebrühe dazu verwenden.
แล้วก็จะเคี่ยวจนน้ำเขางวดเนาะต้องหมั่นคนจ้ะเราทิ้งหม้อไม่ได้เลยจ้ะ คนไปเรื่อยจ้ะแล้วเดี๋ยวพอเขาเดือดอาต้อยจะเคี่ยวให้เขางวดลงมาสักหน่อยจนน้ำเขามีความเหนียวเนาะมีความเหนียวความหนืดจ้ะ สูตรนี้ ทัพพีเดียวเอาอยู่จ้ะไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยจ้ะ นะจ๊ะทีนี้พอเสร็จแล้วเราก็จะซ้อนค่อยๆเอาฟองเขาออกเนาะ
Und jetzt nach dem Kochen immer den Schaum am Rand entfernen.
แล้วเราก็จะเคี่ยวต่อไปจ้ะจนกว่ามันจะงวดลงค่ะ
Danach die Soße weiterhin einreduzieren. Bei mittlerer Hitze die Pad Thai-Soße schön einreduzieren lassen.
เดี๋ยวเราต้องตักฟองออกจ้ะ หอมมากเลยอยากให้ทุกคนมาได้กลิ่นที่อาต้อยใส่ถั่วเพราะอะไร เวลาดึกๆหิวมาเนาะเราก็มาผัดง่ายๆไม่ต้องไปเสียเวลาปั่น ถั่วลิสงของเราเนาะสูตรนี้อร่อยจ้ะสูตรนี้อร่อย มาจากน้ำผัดไทยอาต้อยก็เสร็จแล้วจ้ะงวดแล้วอาต้อยเคี่ยวไว้ประมาณ45นาทีจ้ะเราสามารถที่จะกรอกใส่ขวดหรือใส่ขวดโหลแช่ในตู้เย็นหรือเก็บไว้ในห้องใต้ดินที่มีอากาศเย็นเราสามารถเก็บรักษาไว้ได้3เดือนถึง6เดือนเลยจ้ะ
Wir haben die Pad Thai-Soße jetzt 45 Minuten lang einreduzieren lassen. Ihr könnt ganz einfach die Pad Thai-Soße in Gläsern abfüllen, in den Kühlschrank stellen oder in den Keller. Diese halten euch bis zu 3 bis 6 Monaten. Wenn euch das Video gefallen hat, bitte lasst doch gerne ein Like da, einen Daumen hoch. Ihr könnt das Video gerne teilen. Viel Spaß beim Nachkochen.
นี่จ้ะ ซอสผัดไทยของอาต้อยก็เสร็จเรียบร้อยจะน่ากินบ่เข้มข้นมากนะจ้ะนี่เดี๋ยวถ้าเขาเย็นกว่านี้นะเขาสิเข้มข้นกว่านี้จ้ะ สูตรนี้ถ้าตอนผัด เฮาบ่ต้องใส่ถั่วลิสงลงไปอีกเลยจ้ะ5ช้อนเอาอยู่ภายในหนึ่งในจานเดียวนี่เลยจ้ะบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเติมเลยเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งท้ายคลิปเด้อจ้ะเด้ออาต้อยสิผัดให้เบิ่งว่าวิธีการผัดแล้วก็ใส่น้ำซอสประมาณใดเส้นประมาณใดเนาะอาต้อยก็หวังว่าทุกคน ที่มารับชมคลิปนี้ก็ อาจจะถือใจบ่มากก็น้อยนะลองเอาไปทำกันจ้ะสูตรนี้ทำกินอร่อยจะทำขายรวยเด้อจ้ะเด้อ ถ้ามากินนี่ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพิ่มกำลังใจอาต้อยหน่อยเด้อจ้ะเด้อเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า